สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนฉันเป็นครูนะคะ ฉันชื่อว่าเบคก้า วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะโอ้โหเหมียวช้างดูสิ วันนี้เราเริ่มแรกก็เป็นวิชาวิทยาศาสตร์เลยนะวันนี้นะคะ หลักสูตรแรกของเรานะคะ เราจะมาเรียนเรื่องวิธีการจับโปเกมอนนะคะฮะวิธีการจับโปเกมอนเนี่ยนะ โปเกมอนมันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ยังไงอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยูฮูกลับมาพบกับนิวอีกเช่นเคยนะคะใน AVA GAME แล้วก็อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมนั่นเองยูยินดีต้อนรับน้องชมพู่ด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ใน map ที่ชื่อว่า Roblox High School Dorm Life นั่นเองนะคะ เป็นการใช้ชีวิตโรงเรียนในหอพักนั่นเอง วันนี้นะคะก็จะเป็นโรงเรียนที่มีหอพักในตัวนะคะ นิวก็มาอยู่โรงเรียนนี้นะคะ ก็จะมีหอพักให้เราเนี่ยอยู่ด้วยนะคะ โอเคค่ะยูฮูโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปสำรวจหอพักของโรงเรียนเรากันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างไลฟ์สไตล์จะเป็นแบบไหน ไปกันเลยพี่นิวฮะ ไปกันเลยฮะ ผมอยากไปแล้วฮะยูฮูโอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ไปดูกันนะคะว่า หอพักของเราตรงนี้นะคะ มันมีอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ คืออะไรเนี่ยเหมียวช้างมันคือปีกอะไรเต็มไปหมดเลยอะไม่รู้เหมือนกันฮะพี่นิวเนี่ยสามารถดันได้ด้วยนะคะ ปีกนกเต็มไปหมดเลยนะคะ โอ้โห หุยเหมียวช้างที่แรกที่เราเจอนั่นมันคือโรงอาหารนี่นาเหมียวช้างเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่า โอ้ โหดูสิเหมียวช้างอุ้ยตรงนั้นเขามีอะไรกันอะโอ้โห คืออะไรกัน อ่าแล้วก็ในแบบนี้นะคะ มันก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ว่าเราเนี่ยจะเป็นในสถานะอะไร อย่างนิวนะคะ เข้ามาอันแรกนะคะอ่าของนิวมันก็จะสุ่มให้เป็นอะไรเอ่ยนี่ค่ะ เป็น teacher นะคะ หรือว่าครูนั่นเองนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เดี๋ยวนิวขอเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ให้มากบตรงรูปคนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ change team นะคะ อันนี้นิวยังเป็นอ่าน้องใหม่อยู่นะคะ โอ้โห ได้เวลาเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ได้เวลาเรียนแล้วนะคะ เราต้องไปเรียนกันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาบอกแล้วกันนะว่าใช้วิธียังไง โอเคค่ะ เราไปเรียนกันเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เวลาแปดโมงนะคะ เราต้องไปเรียนแล้วเหมียวช้าง ช้าไม่ได้แล้วไปเรียนกันเลยดีกว่าโอ้ยเหมียวช้างแปดโมงแล้วแปดโมงแล้วเราไปเรียนกันเราไปเรียนกันแต่มันจะไม่ทัน พี่นิวฮะวิชาแรกเป็นวิชาอะไรฮะ ไม่รู้กันเหมียวช้างแต่ว่าตอนนี้เราไปเรียนกันก่อนดีกว่านะอุ้ยวิชาวิทยาศาสตร์โอ้โหดูสินักเรียนเต็มห้องไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาเรียนกันดีกว่าอึ๊บ โอ้โห เอานั่งหน้าเลย โอ้โห มีคนแย่ง มีคนแย่ง โอ้โห นั่งนี่ก็ได้นะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน ฉันเป็นครูนะคะ ฉันชื่อว่าเบคก้า วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ โอ้โห เหมียวช้างดูสิ วันนี้เราเริ่มแรกก็เป็นวิชาวิทยาศาสตร์เลยนะ นี่ฮะพี่นิวผมชอบวิชาวิทยาศาสตร์ฮะผมชอบเอาอะไรมาผสมกันแล้วให้มันระเบิดนะคะโอ้ยเหมียวช้างมันไม่ใช่แล้วก็วันนี้นะคะหลักสูตรแรกของเรานะคะเราจะมาเรียนเรื่องวิธีการจับโปเกมอนนะคะวิธีการจับโปเกมอนเนี่ยนะโปเกมอนมันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ยังไงอะนั่นสิฮะพี่นิวอ๋อยินดีต้อนรับทุกคนวันนี้มีคุณครูด้วยกันสามคนนะก็คุณครูชื่อว่าจอห์นนะนักเรียนทุกคนก็วันนี้จอห์นกับเบคก้าเนี่ยก็จะมาสอนวิชาการจับโปเกมอนกันคุณครูคะไม่ทราบว่าวิชาจับโปเกมอนเนี่ยมันมันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ยังไงนะคะวิชาจับโปเกมอนเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรอกนะแต่ว่าเราเนี่ยอยากจะสอนเพราะว่าครูชอบจับโปเกมอนที่สุดเลยโดยเฉพาะปิกาจูนะโอ้โหจับได้ยากจริงๆถึงมันจะเป็นตัวที่แบบหาง่ายแต่มันก็จับยากเลยนะเออค่ะคุณครูหนูก็พอเข้าใจนะคะแต่แบบ มันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ตรงไหนแล้วเนี่ยเช้าตอนนี้เราก็หมดคาบเรียนแล้วนะเก้าโมงพอดีเลยพี่นิวหิวอะเราไปกินข้าวกันดีกว่านะเหมียวช้าไปกันเลยฮะพี่นิวผมหิวแล้วผมอยากกินพิซซ่ากับแฮมเบอร์เกอร์นะคะไปกันเลยดีกว่าโอ้ยเหมียวช้าตอนนี้ท้องพี่นิวร้องจอกจอกแล้วเนี่ยหิวมากๆเลยอุ้ยทำไมเขามีปีกกันเหมียวช้าน่ากลัวจังเลยอะไม่รู้เหมือนกันฮะพี่นิวตอนเราเข้ามาอุ้ยเหมียวช้ามันได้เวลาอะไรอีกแล้วล่ะเนี่ยวิชาคณิตเหรอเรายังไม่ได้กินข้าวเลยเราต้องไปเรียนวิชาคณิตเหรอเนี่ยไปกันดีกว่าโอ้โห ยังไม่ทันจะได้กินข้าวเลยนะคะเราก็ต้องมาเรียนวิชาคณิตกันอีกแล้วโอ้โหตอนนี้อยู่ไหนล่ะอยู่นี่นะคะเดี๋ยวฮะเราจะได้กินข้าวเมื่อไหร่ล่ะฮะเนี่ยโอ้ไม่รู้สิเหมียวชักพี่นิวหิวแล้วเช้าก็ยังไม่ได้กินนี่ก็ต้องมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์อีกโอ้ยค่ะนักเรียนทุกคนคุณครูชื่อเบคก้านะคะเออเหมียวชักเมื่อกี้คุณครูเบคก้าที่สอนวิชาเดียวกับวิทยาศาสตร์นี่นานั่นสิฮะพี่นิวแล้วมาสอนวิชาคณิตอีกแล้วเนี่ยหรือว่าโรงเรียนนี้จะมีครูคนเดียวแล้วเนี่ยให้ทุกเรียนทุกคนนะคะมาคิดสูตรเลขกันนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนคำสมการนะคะแล้วก็การถอด square root นะคะอ่าขอให้นักเรียนทุกคนออกมาที่หน้ากระดานนะคะโอ้ยเหมียวชักวิชาคณิตพี่นิวก็ไม่ได้เก่งเลยนะเนี่ยแล้วพี่นิวทำยังไงนะเนี่ยเออผมก็ไม่เก่งฮะออกแนวโง่เลยฮะพี่นิวโอ้เหมียวชักไม่ไหวแล้วพี่ไม่อยากจะเรียนแล้วอ่ะพี่หิวจะตายอยู่แล้วอ่ะพี่ขอโดดไปกินข้าวก่อนได้ไหมอ่ะไปเลยฮะพี่นิวผมก็หิวแล้วฮะตอนนี้มันก็ยังไม่หมดคาบเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนวิชาต่อไปก็ได้ฮะไปกันดีกว่าเหมียวชักโอ้หิวข้าวจะตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ไม่อยู่แล้วฮะเหมียวชักเราถึงโรงอาหารแล้วนะดูสิมันจะสิบโมงแล้วเนี่ยเรามีเวลากินข้าวแค่นิดเดียวเองนะเนี่ยเราต้องรีบไปกินข้าวโอ้ตายแล้วต่อไปจะเป็นวิชาอะไรแล้วเนี่ยอึ๊บมาแล้วเหมียวชักโอ้โห มีอะไรขายบ้างเนี่ยเดี๋ยวดูสิโอ้โหมีทาโก้ด้วยนะเหมียวชักว้าวเรามีเค้กมีไก่ทอดมีพิซซ่ามีวาฟเฟิลนะเหมียวชักโอ้ยมีไก่เป็นตัวเลยอันนั้นคืออะไรเนี่ยโอ้โหมีแต่ละโอ้เยอะมากๆเลยนะเหมียวชักพี่นี่เอานี้แล้วกันนะโอ้โห ขอน้ำแล้วกันนะโอ้ยแค่นี้ก็อิ่มแล้วเราไปนั่งกินกันดีกว่าเหมียวช้าโอ้ยตอนนี้นะเราก็ได้ข้าวมากินแล้วว้า กินกันดีกว่าเหมียวช้าโอ้ยหิวมากๆเลยงับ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 โอ้ยค่อยยังชั่วหน่อยเหมียวช้าพี่นิวฮะโอ้ยผมกินด้วยดิฮะไม่ได้เหมียวช้าพี่กินคนเดียวงับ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 โอ้ยเหมียวช้าได้ยินเสียงกระดิ่งสงสัยจะหมดคาบที่เราเรียนมาแล้วสงสัยจะหมดคาบคณิตศาสตร์แล้วว่างับงับงับโอ้ยอร่อยโอ้รู้งี้เราหนีมากินตั้งนานก็ดีนะเหมียวช้านั่นสิฮะพี่นิวอบอบอบโอ้อึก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 โอ้โห ฮ่าอิ่มแล้วเหมียวช้าน้องชมพู่กินอะไรอะคะไก่ทอดค่ะโอ้โห น้องชมพู่กินไก่ทอดนะคะตอนนี้โอเคเอาน้ำมาละค่ะน้องชมพู่อ๋อไม่เป็นไรค่ะน้องกลืนน้ำลายเอาก็ได้ค่ะโอ้โหอุ้ยเหมียวช้าตอนนี้ได้วิชาภาษาอังกฤษแล้วว่ะเราต้องไปเรียนวิชาภาษาอังกฤษอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ตายแล้ว teleport ไปเลยดีกว่าอุ๊บโอ้โหถือแก้วน้ำมาด้วยพี่นิวฮะครูห้ามเอาแก้วน้ำเข้าห้องเรียนนะคะโอ้ยเหมียวช้าเราก็แอบใต้โต๊ะสิโอ้โหเหมียวช้าก็ไปกันดีกว่าอุ้ยวันนี้มีวิชาภาษาอังกฤษนะอยากนั่งหน้าเขาบ้างจังเลยอ่ะโอเคนั่งหน้าดีกว่าเออพี่นิวฮะเอาแก้วน้ำออกได้แล้วฮะโอเคลืมตัวลืมตัวเหมียวช้าโอเคว้าววันนี้วิชาภาษาอังกฤษนะ สวัสดีนักเรียนทุกคนคุณชื่ออาชริยานะวันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษอ้าวแล้วคุณครูไปไหนแล้วน่ะเอาเฮ้ยคุณครูคุณครูเข้ามาสิอ่าขอโทษทีคือว่าคุณครูเนี่ยออกไปสูดบรรยากาศนิดนึงคุณครูตื่นเต้นนะที่นักเรียนมาเรียนวิชาวันนี้การเป็นวันแรกนะอ่า โอเคอ้าวคุณครูคุณครูไปไหนแล้วอ้าวคุณครูไปแล้วโอ้โหคุณครูไปแล้วคุณครูไปแล้วจะอยู่ทำไมล่ะเหมียวชักเราก็ไปบ้างสิโอ้โห โอเคไปดีกว่าฮ่าฮ่าเหมียวชักตรงนี้เราก็ไปสำรวจหอพักกันดีกว่านะโอ้ยตรงนี้มีที่ให้นั่งพักผ่อนด้วยอ่ะว้าวชิลมากเลยเหมียวช้างแล้วก็ดื่มช็อกโกแลตไปด้วยอาหารพี่นิวฮะช็อกโกแลตมันนานแล้วนะยังกินไม่หมดเลยเหรอฮะตั้งแต่โรงอาหารแล้วนะฮะโอ้ยเหมียวช้างพี่ก็ดูดทีละจึกทีละจึกเอาอ่ะ ฟินจริงๆเลยว้า เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันดีกว่าเหมียวช้างอุ้ยอันนี้คือห้องอะไรเนี่ยอู้วิชาประวัติศาสตร์เหรอเหมียวช้างดูสิว้าวโอ้ เอ้าน้องชมพู่น้องชมพู่ถืออะไรมาล่ะคะถือหุ่นยนต์มาถือไก่ทอดมาป่านนี้ไก่ทอดน้องชมพู่ยังไม่หมดอีกเหรอคะเนี่ยโอ้โหตอนนี้เราก็เดินสำรวจโรงเรียนแล้วก็หอพักของเราดีกว่านะเหมียวช้างว้าวโอ้ตรงนี้สิเหมียวช้างตรงนี้มีที่วาดรูปด้วยอ่ะดูดิ ว้าวน่าจะมีพู่กันให้น้องเหมียวช้างเราจะได้มาวาดรูปกันตรงนี้โอ้โหดูสิวิวดีมากเลยโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราเนี่ยก็ไปเดินอุ้ยมีห้องน้ำด้วยนะเหมียวช้างมีห้องน้ำหญิงโอ้ดูสิว้าวผมปวดอึอะฮะไม่ได้เหมียวช้างอันนี้มันสำหรับคนนะเหมียวช้างต้องไปขี้ที่บ้านนะรู้ไหมโอ้ตรงนี้เป็นก๊อกน้ำนะเหมียวช้างนี่ก็เป็นกระจกทำไมกระจกไม่เห็นเราเลยอ่ะ ก็มันไม่เห็นไงคะพี่นิวนี่มันกระจกปลอมนะคะโอเคเหมียวช้างรู้เรื่องไปกันดีกว่านะคะ โอ้ตอนนี้ทุกคนออกมาจากห้องหมดแล้วค่ะทั้งๆที่ยังไม่หมดคาบ <laughs> วิชาอังกฤษเป็นวิชาที่น่าเบื่อมาก <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็อู้เหมียวชักนี่ห้องสมุดนี่นาช่วยโอ้โหดูสิห้องสมุดมีหนังสือเต็มไปหมดเลยมีการ์ตูนหรือเปล่าอ่ะพี่นิวชอบเรื่องการ์ตูนนารูโตะโอ้โห ว้าวมีที่นั่งด้วยนะเหมียวชักดูสิโอ้โหเว้ยตอนนี้หมดคาบภาษาอังกฤษแล้วโอ้ ดูสิว้าวโอ้ยสบายจริงๆเลยเหมียวชักเป็นโรงเรียนที่อิสระเหลือเกินเฮ้ยเหมียวชักต่อไปเป็นวิชายิมอ่ะยิมคืออะไรอะฮะพี่นิวคือวิชาพละโอ้ยเราต้องไปเรียนภาษาวิชาพละอีกแล้วเหรอเนี่ยไปก็ได้โอ้ตรงไหนละห้องพละอุ้ยนี่ไงเหมียวชักว้าวดูสิวู้เป็นวิชาอะไรเนี่ยบาสเกตบอลนิวชอบบาสเกตบอลมากๆเลยวู้คุณครูอยู่ไหนแล้วเนี่ยครูอยู่ไหนอะนั่นไงคุณครูฮะพี่นิวอ๋อคุณครูเดินไปไหนแล้วล่ะอุ้ยอันนี้ข้างหลังเป็นอะไรอะเดี๋ยวเราไปเดินไปดูกันดีกว่าวู้มีห้องขึ้นไปด้วยนะเหมียวชักดูสิ โอ้ ข้างบนนะคะเป็นชั้นสองสำหรับยืนดูได้ด้วยนะคะดูดิโอ้โห แล้วไหนลูกบาสล่ะคะพี่นิวนั่นสิเหมียวชักไม่มีลูกบาสเราจะเล่นยังไงอ่ะอุ้ยเหมียวชักอันนี้คือห้องอะไรอ่ะเข้าไปสิช่วยอุ้ย ดูสิมีทางเข้าไปด้วยโอ้มีแค่นี้เองเหรอเนี่ยเหมือนเป็นห้องเก็บของไงเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะนั่นสิฮะพี่นิวเราจะมีไว้เพื่อโอเคค่ะตอนนี้เราก็ไม่มีลูกบาสเลยนะคะแล้วคุณครูก็หายไปไหนก็ไม่รู้ก็ได้เดินเตะเตะอย่างนี้วิชานี้น่าเบื่อจริงๆเลยเฮ้ยเมื่อเช้าตอนนี้ได้เวลาเที่ยงแล้วหมดเวลาเราไปกินดีกว่านะเบื่อมากๆเลยอ่ะวิชาเนี้ยไปดีกว่าโอ้ตอนเที่ยงแล้วเราก็ต้องไปกินข้าวสิฮะพี่นิวโอ้เราเพิ่งกินข้าวไปเองนะเมื่อเช้าตอนนี้เราไปเดินสำรวจกันดีกว่าตรงนั้นคือห้องอะไรอ่ะดูสิโอ้ห้องนี้ดูสวยมากเลยนะคืออะไรเอ่ยเดี๋ยวเราไปเดินไปดูกันดีกว่า ช่วย เอ๊ะเข้าได้หรือเปล่าเนี่ยอึ๊บอู้เข้ามาได้ด้วยนะคะ ว้าว นี่คือห้องอะไรล่ะเนี่ยโอ้โห ห้องนี้ดูแบบดูดีมากเลยค่ะโอ้โห เหมือนเป็นห้องจำลองนะคะจำลองอวกาศนั่นเอง โหเหมียวชาร์กดูสิ สวยมากๆเลยนะห้องเนี้ยโอ้โห โหพี่นิวฮะมีดาวเสาร์ด้วยฮะโอ้โหเป็นวันที่ผมเกิดเลยนะฮะฮะเหมียวชาร์กเกิดวันเสาร์เหรอใช่ฮะพี่นิวผมเกิดวันเสาร์ฮะโอ้โห ดูสิสบายมากเลยเหมียวชักมีน้องชมพู่มานั่งด้วยนะคะโอ้โห สบายจริงๆแล้วเออพี่นิวอะผมขี้เกียจเรียนแล้วอะฮะโอ้ยเรากลับบ้านกันดีกว่าฮะพี่นิวไม่ได้เหมียวชักเราต้องเรียนให้เต็มวันรู้ไหมโอ้เหมียวชักต่อไปเป็นวิชาประวัติศาสตร์นะเราไปเรียนกันเถอะไปกันฮะพี่นิวช่วยโอ้โหตอนนี้เราก็มาอยู่ห้องวิชาประวัติศาสตร์แล้วนะคะโอ้โหดูสินักเรียนเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวขอนั่งหน้าละกันพอดีว่าเป็นเด็กเรียนนะคะโอ้ยอย่ามาแย่งอย่ามาแย่งโอ้โหนั่งบนเก้าอี้เลยทีเดียว <laughs> โอ้ยวิชาประวัติศาสตร์ว้าคุณครูอยู่ไหนแล้วเนี่ยสวัสดีค่ะนักเรียนคุณครูชื่อซาร่านะคะวันนี้วันนี้เราจะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กันเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะสอนวิชาอะไรคะวันนี้ อ่าวันนี้คุณครูนะคะจะสอนวิชาประวัติศาสตร์นะคะเกี่ยวกับประเทศไทยเรานะคะ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหานะคะขอให้นักเรียนตั้งใจฟังด้วยนะคะ โอเคค่ะคุณครูเหมียวชาร์กน่าเบื่อแล้วอะวิชาวิทยาศาสตร์ไปดีกว่าโอ้ตอนนี้เรามีมีอะไรที่เรายังไม่สำรวจอีกไหมเนี่ยในโรงเรียนแห่งนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเหมียวชาร์กโอ้โหน่าเบื่อจังเลยอ่ะอุ๊ยตรงนั้นคือลานอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะเหมียวชาร์กไปเลยฮะพี่นิวผมก็เบื่อเหมือนกันอุ้ยอันนั้นคืออะไรเนี่ยโดมเหรอหรือว่าหอประชุมนั่นเองนะเหมียวชาร์กตรงนี้หรือเปล่าอ่ะหรือว่าเป็นออฟฟิศน่าจะเป็นออฟฟิศนะคะพี่นิวอุ้ยมีบางห้องล็อกด้วยนะเราไม่สามารถเข้าไปได้นะเหมียวช้าตรงนี้สิแล้วก็มีห้องน้ำน่าจะเป็นออฟฟิศหรือเปล่าอ่ะชั้นสองมีอะไรเนี่ยเราเดินสำรวจดีกว่าเจอที่ที่เราต้องการแล้วนั่นคือห้องยิมนั่นเองไปกันเลยดีกว่าโอ้โหดูสิมีเครื่องออกกำลังกายเต็มไปหมดเลยสามารถเล่นได้ไหมเนี่ยโอ้ดูสิพี่นิวฮะผมว่าเครื่องมันพังๆนะฮะกดปุ่มแล้วมันไม่เห็นจะวิ่งอะไรอะฮะนั่นสิเหมียวช้าพี่ว่ามันไม่ได้เรื่องเลยนะเนี่ยโอ้โหตาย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 ไม่เล่นก็ได้ อุ้ยอันนี้เล่นได้หรือเปล่าเนี่ยวู้ อุ้ยเหมียวช้าตอนนี้เราได้เวลาเลิกเรียนแล้วนะยูฮูโอ้โหพี่นิวฮะพี่นิวจะยูฮูทำไมล่ะคะพี่นิวก็โดดมาทั้งวันแล้วนะคะเดี๋ยวช้ารู้สึกว่ายิมของเราเนี่ยจะเล่นอะไรไม่ได้สักอย่างเลยเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าเนาะฮ่าพี่นิวอยากจะนอนอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปนอนที่หอของเรากันดีกว่าเนาะเหมียวช้าเนาะไปดีกว่าฮะพี่นิวอ่าวันนี้พี่นิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้พี่นิวก็ได้มาใช้ชีวิตในหนึ่งวันนะคะกับการเรียนนั่นเองนะคะก็เป็นชีวิตการเรียนที่สนุกนะคะแล้วก็ในแบบนี้เป็นแบบที่สนุกมากนะคะมีอ่าชีวิตที่เราเล่นอะไรมากมายเลยนะคะวันนี้ก็เลิกเรียนแล้วนะคะพี่นิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายพบกับพี่นิวได้ใหม่คลิปหน้านะคะต้องขอบคุณน้องชมพู่ที่เข้ามาเล่นด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจ้าบ๊ายบาย